ลูกเขย เอาปืนอะไปยิงแม่ยายตาย ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปีเองอะคือความกลัวไม่รู้จะทำยังไงอะทิ้งลูกเลยค่ะ
จริงๆแล้วแม่เป็นคนบ้านเกิดที่ไหนครับ
บ้านเกิดที่นี่ค่ะ
บ้านเกิดที่นี่อ่ะแล้วทำไมไปอยู่ใต้อ่ะ
พอดีตอนนั้น แม่ตายแฟนแฟนคนแรกอะพ่อของ นงคารกับนันทการนี่แหละเขา เมื่อก่อนบ้านแม่อยู่ข้างวัดขายของอยู่ตรงนั้นก็ลูกเขยกับแม่ยายเนาะเขาไม่ถูกกันเขาทะเลาะกันไม่รู้อีท่าไหนอะ ลูกเขย เอาปืนอะไปยิงแม่ยายตาย น้องสาวคนกลางเป็นคนอุ้มแม่อยู่ ยายก็อุ้มลูกตะเลงตะเลงวิ่งเข้ามาในบ้านนี่แหละมาบอกไอ้ตอนนั้นแม่ของแม่ยังอยู่เนาะกับน้องสาวคนนี้แหละ
อืม
มาบอกว่าแม่ตายแล้ว แล้วทางนี้ แฟนมันก็วิ่งกระหืดกระหอบมาไอ้เราก็เอะใจว่าตำรวจก็ตามหา ไอ้อะไรพยานแต่ว่าไม่มีใครไปเป็นพยานให้ เขาก็กลัวนี่ใช่ไหมตำรวจก็เขาก็ตามสืบไปเองจนมาจับมันไปติดคุกได้ปีหนึ่งทีนี้ แม่ก็ไปเยี่ยมมันหนหนึ่ง แล้วมันขู่เอาไว้ถ้ากูออกมาได้กูจะฆ่ามึงล้างโคตรประมาณนี้หรอก ก็กลัว ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปีเองอะคือความกลัวไม่รู้จะทำยังไงอะ
ทำไงอ่ะ
ทิ้งลูกเลย บอกว่าโกหกลูกว่า ลูกกำลังหัดเดินคนหนึ่งสองขวบอะอีกคนหนึ่งห้าขวบ
อ่า
ทิ้งลูกลงไป ที่ บึงสามพันไปหาญาติอีกคนหนึ่งก็ป้า หลานแม่คนที่อยู่โน่นแล้วบอกว่า มึงอย่ากลับไปนะ มันกลับไปมึงฆ่าจริงมึงจริงแหละ บอกว่าโน่นไปทำงานภาคใต้กับเขาโน่นทำงานร้านอาหาร
อืม
พอดีญาติเขามาไงหลานเขาก็เลยลงไปกับเขาเลย
ลงใต้เลยก็ไปมีครอบครัวที่บอกที่เล่าเนี่ยนะ
ค่ะใช่
อ๋อก็ใช้ชีวิตสี่สิบกว่าปีอยู่ที่ภาคใต้เลย
ค่ะใช่
เพิ่งกลับจะเพิ่งจะกลับมาเนี่ยนะ
ค่ะ
อืมก็พลัดพรากกับลูก สี่สิบกว่าปีอะนะแล้วถ้าพลัดพรากตอนอายุสิบเจ็ดอ่ะ
ค่ะ
เออก็สี่สิบสามปี
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้